ก่อนจะไปชมคลิปผมมีร้านเติมเกมจะมาแนะนำกับร้าน Golden Termgame บริการเติมเกมถูก รวดเร็ว ปลอดภัย แถมมีเกมให้เลือกเติมอีกมากมาย สามารถเติมเกม Call of Duty Mobile ราคาถูก ไว ปลอดภัย สามารถเติมได้ที่ ไลน์ แอด Golden Termgame มีแอดมินคอยดูแลตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อยากเติมเกมถูก ไว ปลอดภัย เติมได้ไม่อั้น ต้องที่ Golden Termgame เท่านั้น ลิงก์อยู่ใต้คลิป อย่าลืมเข้าไปเติมกันเยอะๆนะครับ
อีกหนึ่งตัวซิ่งที่เพิ่งได้รับ buff มาไม่นานนี้ครับ ล่าสุดเลยแล้วปาดไปแล้วลาดเพื่อนไปตึง สวัสดีคนครับอุ้ยระเบิด MAC-10 ฮะมาพร้อมกับ skin แมวเหมียว skin ดึกดำบรรพ์แต่ว่าน่าจะหาซื้อไม่ได้แล้วหรือเปล่า ยกเว้นแต่ว่าเขาจะเอากลับมาขายใหม่ เดี๋ยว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  เห็นอะไรอะไรแวบๆอยู่ข้างบน อะไรมันแวบแวบ แวบแวบๆนะ <laughs> แมวเหมียว และยิงระยะไกลตอนนี้พอใช้ได้อยู่ครับ เมื่อก่อนนี่ยิงยากกว่านี้นะตอนนี้คือเรื่องของแรงดีดนะครับหายไปเยอะเลยครับผม ผมบอกเลยว่าเล่นชิลนะสำหรับแม็กเทนตัวนี้ครับ
ห้องตัวท้ายห้องเราตัวท้าย เอระเบิดแล้วดิ
ตัวสุดท้ายอยู่ข้างบนฮะอ้าวแล้วเรียบเด
ไหน
ยืนนิ่งๆอย่างนี้ก็โดนสไลด์เจิกอะ สองศูนย์นะครับ แมวอยู่ข้างตึก หมึกอยู่ข้างแตว
เข้าห้องเราแล้วนะเข้าห้องมาดี
เฮ้ยเอ้ยโอ้โหโดนหลอกยังไง ไม่ตายอะ กี่นัดอะ โอ้โหตอนนี้เพื่อนเราบุกเดี๋ยว อะไรดำๆก้อน <laughs> มีอยู่มีก้อนอะไรดำๆมายืนตรงนั้น โชคดีนะที่ว่าเห็น มันแปลกๆ ซุ่ม แมวมันต้องอยู่ข้างมุม ตึกอย่างนี้เลย
ตายปะ
สามต่อสามครับ
ยิงไม่โดนไอ้เหี้ย
แมวซิ่งฮะโอ้โหยิงดีกว่าเดิมเยอะนะ MAC สิบ เอ๊บ
ยิงไม่โดนเหี้ย
ข้างหน้ามาดิ อืมเกือบอืมไอ้ต้นไม้ต้นนี้ใครก็ได้มาตัดทิ้งที มีตัวนี้อยู่นะ ลูกซองนะครับผมเอสศูนย์สี่ศูนย์ห้า
มันเข้าหน้าต่างเลยตัวเดียว
อือหือมาดิ
วิ่งตามหลังที่อยู่อ่ะชื่อ
แต่มันลูกซองนะมันไม่น่าวิ่งขึ้นมา เออครับเพื่อน
ตายตาย
ตัวสุดท้ายฮะ อืมเรียบร้อย
ครับ
ไม่ไม่สามารถหลบแมวได้ ไปใหม่ครับ ค่อยๆครับผมสุ่มตี้แชทโลกมาเหมือนเดิมนะ
ตายหนึ่งครับ
อาจจะเล่นแบบไม่ได้สุดมากนะครับเพราะว่าเราไม่รู้ใจกัน เล่นได้เท่าที่เล่นครับ แล้วเป็นอะไรไม่รู้นะผมกดมาบางทีผมไม่ได้กดมากับ legend ทั้งตี้นะจะมี legend แค่ประมาณคนสองคนอะไรเงี้ยแต่ตี้ฝั่งตรงข้ามชอบมี legend ทั้งตี้
มันอยู่หลังรถอ่ะ
บางทีมี rank แดงด้วย
ขวา
แบบ rank หมื่นแต้ม rank ติด top ห้าพันอ่ะ มาเจอกับ
เข้าห้องแดงเราแล้ว
rank แกนมาร์ทอย่างผม ผมจะเอาอะไรไปสู้ครับพี่พี่
โอ้เยอะ
พี่พี่เล่นซะเดี๋ยวเหมือนเมื่อกี้ โอเค
สองที่ตัวนึง
เดี๋ยวข้างหน้าอืมได้มา
สวย
มีคนหนึ่งล็อกหลอก
ไม่ตัว
สเต็ปนี่ไงล่ะ <laughs> เอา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 งง เอางง อันนี้เขาเรียกกันลักหลอก โอ้โห ห้าหนึ่งครับ ขอร้องเลยอย่าเอาพี่ๆแรงแดงมาเจอผมแล้วผมฝีมือไม่ถึง
One hour later.
เออ ตีเดิมครับวันนี้ มากับตีเดิมฮะ
เยอะกูโดดยิงไม่โดน
เอ๊ะเอ๋ เอ๊ะเอ๋ มันว่าแล้วมันหายไปไหน มันอยู่เบส
ดีเจนเนี่ยมัน
แล้วผมบุกไง
เยอะกับมึง
คนสุดท้ายครับ อืม ได้ยินเสียงก็จะโผล่ออกมาโคตรนานเฝ้าตรงนี้
อุ้ย
มันมีเสียงนะอยู่ข้างบนเนี่ย เหมือนผมจะได้ยินนะ เอ๊
โอ้ย
แล้วเพื่อนโอ้โห
เยอะ
หนึ่งห้าครับ
ร้อยนัดสามเลยเนี่ย
แล้วไงอะ แล้วยังไง แล้วยังไง ค่อยๆเล่นแล้วกันครับ เอาเรียบร้อยเก็บสาม อย่างนี้ โอเค เฮ้ย โอ้โห อื้อหือ ผมจะจำหน้ามันไว้นะ ไอ้หมอนี่ ได้เจอกัน รอ นี่ล่ะ รอมาตั้งนานละ แซบๆเลย วิ่งอ้อมมาครับ ตอนนี้ เหลือสี่ต่อสี่เท่ากันนะ ไม่มีใครมาเฝ้าฝั่งนี้นะ อืม เผื่อศัตรูมันมานะ แล้วผมอยู่คนเดียวด้วย เพื่อนอยู่ฝั่งนู้นหมดเลยแต่ว่า
หลังพี่
อืม ผมได้ยินนะ เขาทำเสียงออกนะครับ ตอนนี้เหลือคนสุดท้ายด้วยนะ เขาอยู่ตรงผมนี่แหละ
เลเซอร์มา
รอก่อนครับ อยู่แถวนี้แหละ มันเดินอยู่เนี่ย
เลเซอร์
ผมได้ยิน มาละ มันมาละ นี่ไง <laughs> แล้วเขาเดินไม่เก็บเสียงกันเลยนะ รุ่นนี้เนี่ยใจมันถึงจริงๆนะ โอ้โห โอ้โห แล้วเพื่อนเราล่อยหลอ คือ มาดิ เก็บไปหนึ่งครับ ตอนนี้เราเหลือสองนะ เพื่อนช่วยตัดทอนหน่อย อืม เก็บไปสอง โอเค เพื่อนเก็บไปครับ สองเท่าครับ เอาไงครับ จากสองห้า เราจะได้ไหม สองตัดห้าหรือเปล่าอันนี้ อ่ะ ผมตัดไปสามครับ วางก่อนเลย
ตัวเดียวอยู่บีพี่บียาวบียาว
โอเค โอ้ สวยครับ เพื่อนตัดสอง อือหือ สองห้าก็เอาว่ะ สี่หนึ่งครับ เอ่อ เมื่อกี้มันแวบๆนะเอ้ย
โอ้เยอะมาพอดี
อืม สไน เนี่ย แม็กเทนมันยิงดีมากเลยอะ นี่ไงหมอ ไอหมอนี่ไง ชอบดักชอบซูมนะ อยู่ต่อหน้า สลบไปซะ แม็กเทนครับ
One hour later.
วันนี้แถมให้นิดนึงแล้วกันนะ สองตาแรกมันจบเร็วไปนิดนึงนะครับ
น้ำเพื่อนเข้าแล้วสวยสวย
มันแบบว่า สกอร์ ห้าหนึ่ง ห้าหนึ่ง รัวๆ ก็เลยแถมอีกตะเกมแล้วกันครับ โอเค
บ้านแดงมาบ้านแดงบ้านแดง
หนึ่งต่อสองครับ แต่ผมเก็บไปสองตัวแล้ว โอ๊ย
สวยเพื่อนเอ้ยแม็กเทนไปกินอะไร
ยังไงครับ หนึ่งหนึ่ง ถ้าตัวนี้ได้ผมเก็บสามเลยนะ มาดิ อ้าว ผมไม่ ผมไม่ <laughs> มันอยู่ที่ว่าใครใจร้อนกว่ากัน จะให้ผมเข้าไปถือมีดรอ เอ้ย ข้างหน้า เอาดิ MAC สิบ แล้วดูครับระยะนี้ นี่ขนาดผม เอฟ โอ วี หกสิบ นะ ที่เห็นระยะไกลๆนั้นน่ะ คือมันไกลมากแล้วนะครับ เอฟ โอ วี หกสิบ นะ ถ้าบาง บางคนเล่น เอฟ โอ วี แปดสิบ หรือ เก้าสิบ นี่มันไกลกว่านั้นอีกนะครับ นี่ขนาด เอฟ โอ วี หกสิบ นะ ยังมองว่าไกลเลยนะครับ ระยะเมื่อกี้ถือว่าไกลมากนะครับ เนี่ยระยะนี้ถือว่าไกลนะ เอฟ โอ วี หกสิบ นะครับ โอ้โห คนสุดท้ายอยู่ข้างบนครับ นิ่มฮะ <laughs> มันเดินออกเสียงอะ
สวยครับ
ใครๆก็รู้ อืม นิ่งอะ คือ
โอ้โหบา
อยู่นี่ไง เห็นปะ มันดีมากเลยอะ
บาบาบาสนามสนาม
แม็กเทนนะครับ
หมดยังสนาม
เอาไปเล่นกันเยอะๆนะ เชื่อผม โห ถ้ามันจะนิ่งขนาดนี้นะครับ สามศูนย์ เข้าไปแล้ว แล้วผมง้างระเบิด ได้ไหม ติ๋มเบสครับแน่นอน อันนี้ผมเปลี่ยนตี้มาแล้วนะ สองเกมแรกตี้เดียวกันนะครับ แต่ว่าเกมนี้ผมออกมาเปลี่ยนตี้นะครับ มีไหม ไม่มา ไม่โผล่ อ่าฮะ ซึบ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 
มันเต็มมันเต็มมันเต็ม
เอ้ย อ๋อ เขามาบีกันเหรอ ผมนึกว่า โอ้ แล้วเพื่อนเรายังดุเลย คือ เขาไม่โผล่กันเลยแฮะ อุ้ย โอ้โห แล้วเพื่อนเราดุจัด
เดี๋ยวผมวางผมวางดูให้หน่อยดูให้ผมหน่อยดูให้ผมหน่อย
เกมนี้ ไปกินอะไรมาเอ่ย แล้วเหลือคนเดียว อย่าบอกนะว่าผมไม่ได้คิว โอเค ยังได้ และ เอ็ม วี พี สาม เกมติดแฮะ โอ้โห พลังของ MAC สิบ ครับ และนี่คือของแต่ง MAC สิบ เมื่อสักครู่นี้นะ ใครอยากเล่นตามก็เล่นนะครับผม แต่ผมคงไม่แล้วแหละ <chuckles>